โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
ะ Apple My Love ถึงเธอที่รักค่ะ
Apple My Love ถึงเธอที่รักค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมนะคะรับบทเป็นคริสค่ะ
โฟค่ะรับบทเป็นการค่ะ
บีเบลค่ะ แล้วบทเป็นซอนค่ะ
สวัสดีค่ะ praifah ค่ะรับบทเป็นมีนค่ะ
กันค่ะรับบทเป็นแนตตี้ค่ะ
เย
เย้
วันนี้มาถึงเดินทางมาถึงจุดเริ่มต้นของจริงแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ใช่
ตื่นเต้นมาก
ที่
จะบอกว่านอนไม่หลับไปเลยค่ะคืนเมื่อคืน
สุด
มีคนนอนหลับคนเดียวเมื่อกี้สำรวจมาแล้วก็คือคนนี้หลับได้ทุกสถานการณ์นะคะ
เมื่อวานนี้เลิกงาน ปุ๊บโฟกเตรียมตัวพร้อมพร้อมนอนเลย
ป๊อก <laughs> อยากนอน เราชอบนอนไง
อ่า
ค่ะก่อนจะมาถึง EP 1เนาะมันก็มี EP 0แต่ละคนได้ดู feedback ตัวเองเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
ก็อย่าง EP 0นะคะ เป็นแบบว่าแนะนำตัวละครกับแนะนำแบบตัวพวกเราเองก็ทำให้ทุกคนอ่ะรู้จักพวกเรามากขึ้น
อืม
รู้จักตัวละครมากขึ้น ก็รู้สึกว่ามันผ่านมาไวมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ มันเดินทางมาเร็วมากเพราะเหมือนวันนั้นตอนที่เราถ่าย
ใช่ค่ะ
EP 0คือเรายังไม่ได้เปิดกล้องเลย
ใช
ใช่
วันนี้คือเราจะได้ดู
่
EP 1แล้ว <laughs> ใช
ไวมากไวมากจ่ริงๆใช่ค่ะ
ไวมาก
ไปฟ้าบีเบลลาเป็นยังไง
รู้สึกภูมิใจค่ะ ภูมิใจในตัวเพื่อน ภูมิใจในตัวเพื่อนๆทุกคน
ตัวเองด้วย
ใช
ในตัวเองด้วยภูมิใจในตัวทั้ง
่
แอปเปิลทั้ง5ผลเลย
อืม
แล้วน้องการล่ะคะ
หนูก็คงตอบใกล้เคียงเหมือนเพื่อนก็รู้สึกว่าเราก็เดินทางกันมาไกลแล้ว แล้วก็แบบเหมือนตอนถ่าย EP 0คือแว็บเดียวจริงๆเหมือนแบบเพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วเองอะไรประมาณ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าประทับใจและภูมิใจในตัวแบบเพื่อนๆทุกคนหรือว่านักแสดงทุกๆคนที่ผ่านมาตรงนี้มากเลยค่ะ
ใช่
feedback จากคนใกล้ตัวของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
คือส่วนมากสำหรับออมนะเขายังไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่า EP 0มันยังแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าให้เห็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันว่าเออแต่ละตัวละครเป็นยังไงแต่เขาก็บอกว่าแบบอยากติดตามดูว่าจะเป็นแบบไหนส่วนมากค่ะในนั้นจะเป็นแบบแนะนำตัวพวกเราว่าเป็นยังไง
อืม
ใช่ค่ะ
บ้างเขาก็บางคนที่เขาไม่รู้จักอย่างแบบ praifah bebell อะไรอย่างเงี้ยพวกก็เออ
อ่ะ
แบบเดี๋ยวจะตามคู่นี้คู่นี้น่ารัก
อือหือ
ใช
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หือ่หือ
เพื่อนๆก็เชียร์ค่ะ
ของโฟกนี่คือต้องบอกว่าแค่ EP 0พ่อแม่ก็เปิดช่องอมรินทร์ดูเลย ดูสดเลย <laughs> นี่ดูคือถ่ายลงกรุ๊ปครอบครัวเลยว่าแบบนั่งดูอยู่นะ <laughs> โอ๊ย
อ่า
ก็คือน่าคนภูมิใจที่สุดคงจะเป็นพ่อกับแม่ที่สุดแล้วจริงๆ
เบลเหรอ <laughs> ตลกอ่ะ ของเบลก็เป็นคุณแม่นี่แหละค่ะที่แบบว่า ถ้ารู้พอเห็นว่าลูกสาวแบบว่าได้มาอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปขายเอาลูกสาวไปขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแบบบอกเอาไปบอกว่าเออเนี่ยอย่าลืมมาดูนะอย่าลืมมาติดตามนะ
อืม
โฆษณาเพื่อนบ้านว่างั้น
อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนเพื่อนบ้านค่ะแล้วก็จะมี
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ที่บ้านเขาบอกที่ตลาดด้วย
อื
อ่า
คน
ม
บางทีเราเน้นแบบใกล้ตัว
อ่า
เรา
เริ่มจากจุดเล็ก
มันไปไวมันไปไว
เราเน้นขายตรงเน้นอยากใกล้ๆก่อน
ๆใช่
ค่อยกระจายออกวงนอก
แล้วมีคุณยาย support ด้วยอีกแรงหนึ่งอ้าวโหไปเลยไปคู่เลยอย่างงี้
อ่า ต้นซอยยันท้ายซอยต้องรู้นี่หลานเป็นดารานะ
ถูก
ดาราดารา
ใช
แล้วผู้มีประสบการณ์สูงสุดล่ะ
่ เออ
เออ
จ๋า
เธอล่ะเธอล่ะ
จ๋าเลย
ก็ไม่ค่อยมีอะไรค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ โอเคค่ะมีความ
เนี่ย
ก็
สุข
พ่อของเต็มเสียงแผ่วเลยนะฟ้า
เขาเป็นอันนี้ไงเขาเป็นลูกคนแรกของกองทัพใน 5 คน
มีความสุข อ่
เอ
นี
า
้
อ
ก็ พ่อกับมีพ่อกับแม่อีกคนนึงอีกคู่นึงที่เขาภูมิใจในตัวพวกเราด้วยที่พี่เขตค่ะที่เขาฟูมฟักพวกเรามาตั้งแต่เป็นแอปเปิลตัวน้อยๆตอนนี้ตัวโตแล้ว
อ่า
ตัวโตแล้ว
อาการล่ะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนแบบหลังจากที่รู้ก็เป็นคนแรกที่รู้ก็คือน่าจะเป็นคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ก็อยู่ในทุกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุกขั้นตอนของการเข้ามาในบริษัทกองทัพอะค่ะก็คือแบบแกก็จะแบบเหมือนแบบภาคภูมิใจเป็นพิเศษแล้วแกก็จะแบบบอกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวก็จะแบบ
ขั้นตอน
feel แบบเฮ้ยลูกเราเป็นดาราแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยลูกเราเป็นนักแสดงแล้วเหรออะไรแบบทุกคนจะแบบงงมากเพราะมันแบบด้วยความ process ของตัวซีรีส์นี้มันไวจริงๆค่ะ ก็ทุกคนจะแบบเฮ้ยแล้วเหรอแบบประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเหรอ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเราก็ถ่ายไว
อ่ะอย่างวันนี้
เลยเหรออย่าง
ด้วย
ใช่ถ่ายไว
นี้
แล้วก็ปิดกล้องไปแล้วด้วย
มาก
ใช่เรียบร้อยค่ะ
มันปิดกล้องใจหายไหม
ใจ
โอ้ยใจหายมาก
คิดถึงอะอยากไปกองอีกทำ
ใช่ไหม
รู้สึกเหงามากค่ะพอแบบจะ
ไงดี
ใช่ค่ะ
ปิดกองตอนแรกรู้สึกว่าเอ้ยก็ตื่นเต้นจะเรียบร้อยแล้วเราไปดูกันแต่พอแบบวันถัดไปอ่ะอุ้ยใจหายมากเลยอยาก
มันคิดถึงอ่
แบบเราจะไม่
ไปกอง
ะ
ได้นั่งอ่านบทแล้วเหรอเราจะไม่ได้ไปกิน่ข้าวกองแล้วเห
ใช
ใช
รอ
กองอ่ร่อยด้วย
ใช่ใช่
ข้าวกองอร่อยมากเลยอะ
ไง
แล้วบรรยากาศกองมันสนุกอ่ะมีคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ๆในกองคือน่ารักเลยแบบอยากไปเจอพี่ๆในกองบ่อยๆ
เราแบบมี
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน่คุยเวลาเราเหงามากอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ น่ะ ข้างหลังนั่งคุยกันแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องข้างหลังคุยกันแล้วไม่ไม่ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย
นั่งเหงาอยู่บ้านเลย
อ่ะแต่งตัวสวยขนาดนี้แสดงว่าวันนี้ต้องมีโชว์
ว้ายยังอ่ะ
เอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
ก็อยากเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
ยังอ่ะยังอ่ะ
เราโชว์คนเดียวแต่ว่ามันมีการเอา
เฮ้ย เราเป็นกำลังใจเราเป็นกำลังใจ
มาร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็
อ่
อ่
เลย
า
า
มีโชว์เล็กๆน้อยๆเป็นพิเศษจากออมนะคะก็แต่คนอื่นอ่ะเราก็จะมีการพูดคุยสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวการถ่ายทำเรื่องราวในซีรีส์ว่าแบบเป็นยังไงเพื่อให้ทุกคนแบบว่าตื่นเต้นที่จะไปดูกับเราค่ะ
ว้า ว
เพลงชื่ออะไรคะพี่ออม
เพลงชื่ออะไรนะให้ฉันเป็นที่รักได้ไหม
ให้ฉันเป็นที่รักได้ไหมคะ
อ่า
พี่โฟบอกอีกแล้วเหรอ
คุณทำไม ไม่โฟกตอบตลอดตกลงเพลงใคร
ใช่
อีกแล้วเหรอ
อ่าเขาเว้นไว้ให้เขา
อ่
อีกคนนึงตอบไง
จะได้แบบว่าเราจะได้พูดคุย
าใช่ใช่
เขานัดกันมา
กันไม่ได้ตอบคนเดียวไง
อ๋อโอเค
อ๋อเพราะว่าอยาก
ยินดีค่ะยินดี
ให้เขาเป็นคำถามถามเราหรือเปล่า
แบบไงเขาไม่ทำตอบไง
เอ
โอ้
อุ้ยพี่เล่นมุก
อ
เอา
โอ้ย
เอา ไปกันเบล กลับกันเถอะ
ไม่ นานๆทีนะเมื่อกี้ซีนประวัติศาสตร์
ยังไงดีนะ
โอ้
นะ
ช็อกช็อกเลยนะช็อกเหมือน
พี่ไม่เคย
มันไป
แล้วมันคิดออก
กันนะ
อัตโนมัติ
พอดีทุกคน
มันรันไปอย่างอัตโนมัติ
เห็นไหมระยะเวลา
พี่ออม
เขาเรียกว่าซึมซับ
เกือบ2 ปีมันก็ซึมซับได้
พี่ออมเข้าใจคำว่าสังคมหล่อหลอมยัง
ซึมซับ
เออ2 ปีมันก็ต้องได้นิดนึงแหละเฮ้ยทุก
อ่
เธอเก่งมาก
คน นาทีประวัติศาสตร์มันเป็นครั้งแรกจริงที่ออม
า
พี่ออมเก่งม
แบบว่าเล่นมุกได้
นาทีประวัติศาสตร์
วันนี้อยู่ด้วยกันทุกวันมันก็ต้องนิดนึงนะพี่
โฟกจดจดเลยพี่โฟกจดเลย
เมื่อกี้ถ่ายไว้ใช่ไหมคะโอเค
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนจะต้องไป cap ตัดเป็นไตตัดเป็นไฮไลท์เนาะ
ตัดเป็นไฮไลท์เลย
MVP เลยเมื่อกี้ MVP
อ่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็จะแบบทุกคนก็จะดูพร้อมกันอ่ะให้แต่ละคนฝากหน่อยสิอ่ะเริ่มจากน้องกันก่อน
จ้ะ
ก็
ตื่นเต้นนะ
ยังไงดีเนาะก็
ตื่นเต้น
EP 1ก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง 5 คนแล้วก็อาจจะมีตัวละครมาอีกอะไรแบบนี้เป็นพี่ๆอะไรแบบนี้ค่ะก็รอดูความวุ่นวายของตอนแรกได้เลยเพราะว่าแบบ
ฮะ
มันสนุกอะพี่มันแบบมันจะมีความแบบ comedy อะไรนิดหน่อยก็เตรียมเสียงหัวเราะได้เลยนะคะ
อืม
เออ
แจ้บอกว่าพวกเราแอบดู EP 1กันไปแล้วนะ
อ่า
วันนี้แค่แบบแกล้งๆมาดูกับแฟนคลับอยากให้แฟนคลับทุกคนมาดูด้วยกัน
เก่งแกง
อ่ะยังไง ขายสิ
ไข่ก็ EP 1สนุกค่ะเป็นการแบบ introduce ของ แต่ละตัวละครเนาะว่าแบบแต่ละตัวละครมีอะไรยังไงลักษณะนิสัยเป็นยังไงชื่ออะไรทำอะไรบ้างมาจากไหน
อืม
มีมวลแบบหมู่มวลอารมณ์ของแก๊งเพื่อนยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
อ่าว่าไงนะ
เออเขา
ฝากใช่ไหม
เออ
ค่ะก็ <laughs> จะบอกว่าฝากพวกเราชาว Apple ทุกคนด้วยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่พวกเราแค่ 5 คน แต่ก็ยังมีนักแสดง อื่นๆอีกด้วย แล้วก็มี
อืม
ทีมงานพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนตั้งใจมากๆในผลงาน The Project ชิ้นนี้นะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ติดตามพวกเราเยอะๆ ช่วย เล่นแท็กของพวกเราเยอะๆด้วยนะคะ จะบอกว่าพวกเราเนี่ยรออ่านรอแบบว่าตอบกลับรอเล่นกับทุกคนเยอะๆมากเลยค่ะ
อ่ะวันนี้มีแฮชแท็กอะไร
วันนี้แฮชแท็ก
มันจะมีแฮชแท็กของงานนะคะกับแฮชแท็กของ EP 1 ก็แฮชแท็กของงานเป็นอะไรนะลืมอ่ะ
ค่ะ
แฮชแท็กของ EP 1กันก็ได้ฝากแฟนๆกัน
เป็น Apple EP 1
Apple EP 1 ค่ะ
อ่ะพี่โฟกยังไงอ้อนแฟนๆหน่อยสิ
อ้อเลยเหรอคะ
เอาเลยค่ะ
<laughs> ไปคุณกัน
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ EP 1 แล้วก็จริงๆไม่อยากฝากแค่ EP 1 อยากฝากทุก EP เลย
ใช่ค่ะ
อยู่ไปด้วยกันจนจบเลยเนาะอยากเติบโตไปกับทุกคน feedback เป็นยังไงก็สามารถบอกพวกเราได้ พวกเราพร้อมที่จะน้อมรับทุกอย่างเลย แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาเติบโตไปกับทุกคนจริงๆ ดูกันเยอะๆนะ
โดนแล้วทั่วหน้าโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มีมุกจีบพี่แฟนคลับสักมุกไหมอยากให้คิดระหว่างพี่ออมฝากซีรีส์
ได้เป็นปิดท้าย
อ่ะพี่ออมฝากซี
ก็สำหรับออมนะคะ เรื่องนี้นอกจากออมกับโฟกแล้ว เพื่อนๆนักแสดงก็ตั้งใจกันมาก ทีมงานข้างหลังทุกคนก็ตั้งใจกันมากนะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นรอยยิ้มให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยก็เหมือนที่น้องบอก
อืม
คนที่แบบว่าติดตามเรามาก่อนหน้านี้ก็ขอบคุณที่ยังอยู่นะคะ แล้วก็คนที่เพิ่งมาก็อยากให้เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ฝากซีรีส์ Apple My Love ถึงเธอ…ที่รักด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่
ฝากด้วยค่ะ
ถือซะ
เฮ้ยอย่าลืมอย่า
ะ
ว่า
ลืมฝากเพลงประกอบด้วยนะคะ
อ่า
อะไรนะ
ค่ะ
ให้ฉันเป็นที่รักได้ไหม
เอ
เห็นไหมล่ะมันต้องเป็นแบบนี้
สรุป
อ
คือต้องให้หนูลองแล้วนะจริงๆค่ะ
อ่ะออกอากาศทุกวันอะไรทางช่องทางไหน
ออกอากาศทุกวันเสาร์นะคะ ทางช่องอมรินทีวีช่อง 34 เวลา 4 ทุ่ม 45 ค่ะ แล้วก็ยังสามารถชม
ค่ะ
uncut ได้นะคะ ที่ไหนคะ อยากใครอยากพูดไหมอ๋อ
ที่ VTV ที่ VTV กับ GagaOOLala นะคะ แล้วก็ 5 ทุ่ม 45 นะคะ ที่กองทัพใน
Production YouTube ใช่ครับ
YouTube Channel ค่ะ
สักมุกสีโห
ถ้าทุกคนไม่ยิ้มให้หนูนะ ถ้าหนูเล่นไปอ่ะ สัญญา
ที่เราหัวเราะ
ก่อนว่าจะส่งยิ้มกลับมาให้ทุกคน
อ่า
เนี่ยหนูยิ้มละ
ยังไม่ได้เล่นเลยยิ้มแล้วอ่ะ
หนูยิ้มรอละยิ้มรอละ
เอาเขารอซับเขา support ไงเขา support
ยิ้มรอละยิ้มรอละ
ได้พร้อมแล้ว
แอปเปิลน่ะสีแดง แต่รักพี่ๆทุกคนอย่างแรงอ่ะ พวกเราเองนะคะ
ว้าว
อ่ะเขายิ้มเขายิ้มแล้วเขายิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เก่งมากน้องโฟก
อ่ะปิดท้ายไม่ได้เพราะว่าเรามี challenge ของเพลงด้วยใช่ไหม
อ่าใช
เพราะฉะนั้นนักร้องนำหนึ่งแดนเซอร์สี่นะคะ
่ ได้ยินดีค่ะ
เหมือนเดิม โอเคมาเลยพี่ออม
ว้าว
อ่ะสามสี่ขึ้นมือได้เลย ยัง
มันยาวจัง
อ่าไม่ใช่
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
แขนด้านนี้
อ่ะถอยหลังนิดนึงไหมเดี๋ยวระวัง
แค่นี้พอ
โอเค
อ่ะ
หนึ่ง
ได้บริการเดี๋ยวช่วยเรา
สามมี
แค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมทำตามได้ทุกอย่างเพราะว่ารักเธอแม้ว่าจะต้องเสียใจขอแค่ให้เธอได้เจอสิ่งดีๆที่เธอวาดไว้
เออขอบคุณค่ะ
พี่ออมร้อง